เรียนอาจารย์ประจำวิชาแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาปริญญาโททุกท่านนะคะดิฉันนางสาวภัทราพรบุตรพรหมนักศึกษาปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา วิทยาลัยพิทยาบัณฑิตค่ะวันนี้เราก็ได้มาอยู่กับท่านผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนบ้านกกค้อกกโพนะคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต2นะคะวันนี้เราก็จะได้มารับฟังนะคะ แนวคิดนโยบายหลักการทฤษฎีนะคะที่ทำให้สถานศึกษาประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อยากให้ท่านผู้บริหารนะคะแนะนำแล้วก็แนะนำตัวประวัติการศึกษาประวัติการทำงานนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนอาจารย์ประจำวิชานะคะแล้วก็น้องๆนักศึกษาที่น่ารักทุกคนค่ะ สำหรับดิฉันนะคะนางอโนมาสมันศรีปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกกขอกกโพค่ะดิฉันสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีในโครงการทุนสืบสานภาษาไทยในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะและได้ทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขาการสอนภาษาไทย Master Teacher ภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะหลังจากนั้นก็เรียนต่อในสายการบริหารสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงอีกเช่นเดียวกันค่ะ และด้วยความที่ดิฉันมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนซึ่งดิฉันมองว่าหน้าที่ของครูก็คือการพัฒนานักเรียนและเมื่อเป็นครูนั้นดิฉันก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูที่ดีค่ะแล้วก็มองว่าถ้าหากเราต้องการที่จะทำประโยชน์ทางการศึกษาได้มากขึ้นเราน่าจะมาดำรงตำแหน่งผู้บริหารเพราะเราจะสามารถที่จะสร้างและก็พัฒนาผู้เรียนในวงกว้างได้มากยิ่งขึ้นตลอดจนพัฒนาคุณครูในแบบรูปที่เราต้องการโดยมีเป้าหมายคือมีเด็กเป็นเป้าหมายของการพัฒนาค่ะ สำหรับแนวคิดหรือว่าวิธีการที่ทำให้การบริหารการศึกษาประสบความสำเร็จนั้นสำหรับตัวดิฉันมองว่าถ้าเรามีความจริงใจ แล้วก็ใช้ใจในการทำงานโดยมีหลักการง่ายๆ3หลักการนะคะดิฉันจะมีหลักแค่ Open Care แล้วก็ Share ค่ะ Open คือการเปิดใจ ทุกครั้งที่จะทำอะไรดิฉันจะเปิดใจ เปิดใจในฐานะผู้บังคับบัญชาเมื่อเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็สามารถที่จะเป็นผู้นำและผู้ตามในเวลาเดียวกันได้นะคะเปิดใจที่สำคัญคือใส่ใจค่ะใส่ใจรับฟังเพื่อนร่วมงานรับฟังทุกคนรับฟังแม้กระทั่งนักการภารโรง รับฟังอย่างตั้งใจนะคะ เพราะว่าทุกคนนั้นดิฉันมีความเชื่อว่าทุกคนเกิดมาเป็นครูกันคนละอย่าง เราไม่ได้เก่งไปทุกอย่าง เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันได้ เมื่อเปิดใจใส่ใจแล้วก็แชร์ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือการแบ่งปัน เพราะดิฉันเชื่อว่า ผู้ให้ ย่อมเป็นที่รักเสมอ และมือของผู้ให้นั้นจะอยู่สูงกว่ามือของผู้รับ ดิฉันจึงสอนทุกคนว่า ถ้าแข่งกันดีจะไม่ได้ดีสักคน แต่ถ้าแบ่งกันดีจะได้ดีทุกคน ดิฉันจึงแนะนำให้คุณครูหรือผู้ใต้บังคับบัญชา แบ่งปันกันทำงานและทำงานตามศักยภาพหรือความสามารถที่ตัวเองมี และนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาแบ่งปันมาแชร์เพื่อองค์กรแห่งความสุขของเราค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับหัวข้อถัดไปนะคะก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะได้ฝากให้กับนักศึกษาปริญญาโทนะคะทุกท่านนะคะเกี่ยวกับแนวทางการบริหารการศึกษานะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆนักศึกษาปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษาที่จะก้าวเข้ามาเป็นสายงานบริหารนั้นนะคะ สิ่งที่ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าพี่สิ่งที่พี่อยากจะฝากน้องๆก็คือว่า เมื่อเรามาดำรงตำแหน่งทางการบริหารแล้วเนี่ยเราอย่าลืมว่า เมื่อครั้งที่เราเป็นครูเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร สิ่งที่เราไม่ชอบเราก็ไม่นำมาทำกับผู้ใต้บังคับบัญชา และสิ่งที่เราชอบเราก็นำมาต่อยอด แล้วทุกครั้งที่เรามีโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการหรือเป็นผู้บริหารนั้นเราต้องเป็นผู้เสนอแนะหรือเป็นโคชชิ่งที่ดี หลักการโคชชิ่งที่ดีคือทุกคนจะชอบในสิ่งที่เป็นพลังบวกเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องมอบพลังบวกให้กับทุกคน เทคนิคง่ายๆนั่นก็คือการแซนด์วิชเทคนิคนะคะง่ายๆนั่นก็คือ ชมสะกิดเติมแล้วก็ชมไม่มี